สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดวงแก้ว บุนนาค นักศึกษาชั้นปีที่3หมู่3ค่ะ หัวข้อที่ดิฉันสนใจในวิชาพยานหลักฐานนะคะคือ ข้อห้ามรับฟังพยานบอกเล่า ข้อห้ามรับฟังพยานบอกเล่าในปวิแพ่งมาตรา 95 ได้บัญญัติห้ามมิให้รับฟังพยานบอกเล่าไว้โดยชัดแจ้ง เช่นเดียวกับที่ห้ามมิให้รับฟังพยานบุคคลที่ไม่สามารถเข้าใจและตอบคำถามได้ และมาตรานี้ถือเป็นบททั่วไปเกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐาน แต่ก็ได้บัญญัติข้อยกเว้นไว้ในอนุมาตราวงเล็บ2ว่า แต่ในความข้อนี้ให้ใช้บังคับก็ต่อเมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายโดยชัดแจ้ง หรือคำสั่งศาลว่าให้เป็นอย่างอื่น ข้อยกเว้นให้รับฟังพยานบอกเล่าตามกฎหมายไทยจึงมีเพียง2ประการเท่านั้นคือ 1. กรณีบทบัญญัติแห่งกฎหมายอนุญาตให้รับฟังโดยชัดแจ้งหรือ 2. ศาลมีคำสั่งให้รับฟังได้ ซึ่งมีข้อสังเกตว่าบทบัญญัติในเรื่องนี้คล้ายกับการปฏิบัติที่มีอยู่ในประเทศอังกฤษ ซึ่งมีหลักทั่วไปห้ามรับฟังพยานบอกเล่า แต่ได้มีการออกกฎหมายโดยรัฐสภาสร้างข้อยกเว้นให้รับฟังพยานบอกเล่าอันเป็นข้อห้ามตามปวิแพ่งมาตรา 95 วงเล็บ 2 ส่วนศาลอาจมีคำสั่งให้รับฟังพยานบอกเล่าได้นั้นหมายถึงศาลที่พิจารณาคดีนั้น เพราะเห็นว่าบุคคลนั้นจะให้การไม่ได้ และคู่ความที่เกี่ยวข้องคัดค้านให้ศาลจดรายงานระบุนามพยาน และเหตุผลที่ไม่ยอมรับไว้ ซึ่งตามบทบัญญัติมาตรา 95 วรรค 2 นี้ศาลคงจะต้องชี้ขาดว่าจะให้สืบพยานหรือไม่ด้วย หากศาลยอมให้นำสืบพยานบอกเล่า ก็น่าจะถือได้ว่าศาลได้มีคำสั่งให้รับฟังพยานบอกเล่าโดยปริยาย ปวิแพ่งมาตรา 95/1 มีหลักว่า ข้อความซึ่งเป็นการบอกเล่าที่พยานบุคคลได้นำมาเบิกความต่อศาลก็ดี หรือมีการบันทึกในเอกสารหรือวัตถุอื่นใดซึ่งได้อ้างว่าเป็นพยานหลักฐานต่อศาลก็ดี หากนำมาเสนอเพื่อพิสูจน์ความจริงแห่งข้อความนั้น ให้ถือว่าเป็นพยานบอกเล่า ห้ามมิให้รับฟังพยานบอกเล่าเว้นแต่ 1. ตามสภาพ ลักษณะแหล่งที่มาหรือและข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานบอกเล่านั้น น่าเชื่อว่าจะพิสูจน์ความจริงได้ หรือ 2. มีเหตุจำเป็นเนื่องจากไม่สามารถนำบุคคลซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็น ได้ยิน หรือทราบข้อความเกี่ยวกับในเรื่องที่จะให้การเป็นพยานนั้นด้วยตนเองโดยตรงมาเป็นพยานได้ และมีเหตุสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะได้รับฟังพยานบอกเล่านั้น ในกรณีที่ศาลเห็นไม่ควรรับไว้เป็นพยานบอกเล่าใด ให้นำความในมาตรา 95 วรรค 2 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ศาลฎีกาได้วินิจฉัยเกี่ยวกับการรับฟังพยานบอกเล่าอยู่หลายแนวด้วยกัน และดูเหมือนจะไม่ได้วางเป็นหลักทั่วไปสำหรับพยานบอกเล่าทุกชนิด คงวินิจฉัยไปตามพยานบอกเล่าแต่ละชนิด แต่ละคดีมากกว่าพยานบอกเล่ามีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. พยานบอกเล่ารับฟังไม่ได้ ซึ่งคำของผู้ที่เป็นจำเลยเล่าให้ฟังว่าได้ไปปล้นทรัพย์รายนี้ แต่ไม่ได้ตัวมาสืบ มีแต่การจดไว้ในชั้นสอบสวนเป็นพยานบอกเล่าที่รับฟังไม่ได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 1120/2521 คำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายเป็นพยานบอกเล่า ซึ่งจำเลยไม่มีโอกาสซักค้าน จึงรับฟังลงโทษจำเลยไม่ได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 3785/2532 คำพิพากษาฎีกาที่กล่าวมานี้ เหมือนจะวางหลักลงไปว่าพยานบอกเล่ารับฟังไม่ได้เลย โดยไม่ได้คำนึงถึงข้อยกเว้นตามปวิแพ่งมาตรา 95 นอกจากนี้ศาลฎีกาได้วินิจฉัยคำให้การของพยานในชั้นสอบสวนเป็นพยานบอกเล่า จะรับฟังได้แต่เป็นพยานประกอบคำเบิกความของพยานในชั้นศาลเท่านั้น เมื่อโจทก์ไม่ได้ตัวพยานมาสืบ คงสืบแต่คำให้การในชั้นสอบสวนเป็นพยานเท่านั้น จึงรับฟังไม่ได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 2171/2527 คำพิพากษาฎีกาเรื่องนี้ดูเหมือนจะวินิจฉัยว่าคำให้การของพยานในชั้นสอบสวนรับฟังโดยลำพังไม่ได้ จะต้องรับฟังเพื่อประกอบคำเบิกความของพยานคนเดิมเท่านั้น 2. พยานบอกเล่าไม่มีกฎหมายห้ามมิให้รับฟัง จึงเป็นดุลพินิจของศาล ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าไม่มีบทกฎหมายใดมิห้ามให้ศาลรับฟังคำให้การชั้นสอบสวนของพยานเพื่อประกอบการพิจารณา ส่วนจะรับฟังได้เพียงใดหรือไม่สุดแต่เหตุผลของแต่ละเรื่อง คำพิพากษาฎีกาที่ 3219/2516 และ 3620/2524 คำให้การพยานในชั้นสอบสวนเป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่งที่จะนำมาประกอบการวินิจฉัยในการรับฟังเกี่ยวกับข้อเท็จจริงแห่งพฤติการณ์และการกระทำทั้งหลายได้ ไม่มีกฎหมายห้ามมิให้รับฟังคำให้การของพยานในชั้นสอบสวน คำพิพากษาฎีกาที่ 69/2525 ม. 1123/2521 และ 2967/2532 พยานบอกเล่าที่กล่าวถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล ศาลย่อมใช้ดุลพินิจรับฟัง การประกอบพยานหลักฐานอื่นของโจทก์เพื่อพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 1522/2528 แม้ปวิแพ่งมาตรา 95 จะห้ามมิให้รับฟังพยานบอกเล่า แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าให้ใช้ต่อเมื่อไม่มีบทกฎหมายโดยแจ้งชัดหรือคำสั่งของศาลว่าให้เป็นอย่างอื่น ดังนี้ แม้คำเบิกความของพยานจะเป็นพยานบอกเล่า และผู้บอกเล่ายังมีชีวิตอยู่และสามารถนำมาสืบได้ ศาลก็ย่อมมีอำนาจรับฟังพยานดังกล่าวซึ่งเบิกความประกอบเอกสารได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 3828/2533 3. พยานบอกเล่าไม่มีน้ำหนักหรือมีน้ำหนักน้อย มีคำพิพากษาฎีกามากมาย ส่วนใหญ่เกี่ยวกับคำให้การของพยานในชั้นสอบสวน วินิจฉัยว่าคำให้การของพยานในชั้นสอบสวนเป็นพยานบอกเล่าไม่มีน้ำหนักหรือมีน้ำหนักน้อย แต่ฟังประกอบพยานอื่นของโจทก์ในคดีอาญาได้ ลำพังแต่คำให้การของพยานในชั้นสอบสวนไม่พอฟังลงโทษจำเลยได้ แต่ถ้าโจทก์มีพยานอื่นประกอบเพียงพอก็อาจฟังลงโทษจำเลยได้ เช่น ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าคำให้การพยานชั้นสอบสวนเป็นพยานบอกเล่า เมื่อไม่ได้ตัวผู้ให้มาเบิกความที่ศาลเพราะตายเสียก่อนก็อาจใช้ได้ แต่น้ำหนักน้อยและใช้ประกอบคำเบิกศาลในเบิกความพยานอื่นได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 692/2499 และ 1796/2509 ศาลไม่จำเป็นต้องรับฟังข้อเท็จจริงตามคำเบิกความของพยานเสมอไป แต่อาจรับฟังคำให้การชั้นสอบสวนของพยานประกอบการพิจารณาได้ ส่วนจะรับฟังได้เพียงใดหรือไม่ สุดแล้วแต่เหตุผลของแต่ละเรื่อง คำพิพากษาฎีกาที่ 3215/ 2516 แนวคำพิพากษาฎีกากรณีพยานเบิกความขัดกับคำให้การในชั้นสอบสวน มีกรณีเกิดขึ้นเสมอว่า ในชั้นสอบสวนพยานให้การไว้เป็นประโยชน์แก่คดีของพนักงานอัยการโจทก์ แต่เมื่อพยานไปเบิกความเป็นพยานในชั้นศาล พยานเบิกความแตกต่างหรือขัดกับที่เคยให้การไว้ในชั้นสอบสวน เช่น ในการสอบสวนพยานยืนยันว่าเห็นจำเลยเป็นผู้กระทำผิด แต่ครั้นไปเบิกความที่ศาลกลับเบิกความว่าจำไม่ได้ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด เป็นต้น ซึ่งเรียกกันว่าพยานกลับคำ หากศาลฟังตามคำเบิกความพยานก็อาจต้องยกฟ้องคดีของโจทก์ หากศาลนำคำให้การในชั้นสอบสวนมาพิจารณาลงโทษจำเลย ก็จะเป็นการที่ศาลไปฟังคำบอกเล่าซึ่งเป็นพยานชั้นสอง ไม่ฟังคำเบิกความพยานซึ่งเป็นพยานชั้นหนึ่ง แต่หากศาลถือตามหลักกฎหมายลักษณะพยานโดยเคร่งครัดว่าจะต้องฟังตามคำเบิกความซึ่งเป็นพยานชั้นหนึ่ง ก็อาจเป็นการปล่อยคนกระทำผิด และส่งเสริมให้มีการจ้างวานหรือข่มขู่พยานให้กลับคำก็ได้ ดังจะเห็นได้ว่าศาลฎีกาได้วินิจฉัยไว้ในคดีเรื่องหนึ่งว่า เมื่อประจักษ์พยานโจทก์มาเบิกความต่อศาล แต่รับฟังไม่ได้ว่าจำเลยเป็นคนร้าย คำเบิกความนั้นย่อมเป็นพยานชั้นหนึ่ง แม้คำให้การชั้นสอบสวนเป็นประจักษ์พยานนั้น จะมีใจความจำได้ว่าจำเลยเป็นคนร้าย ก็เพียงพยานชั้นสอง ศาลต้องฟังคำเบิกความในชั้นพิจารณาเป็นความสำคัญ คำพิพากษาฎีกาที่ 121/2530 แต่หลายคดีที่ศาลมีเหตุให้เชื่อว่าคำให้การในชั้นสอบสวนเป็นความจริงยิ่งกว่าคำเบิกความ ศาลก็อาจรับฟังคำให้การชั้นสอบสวนได้ โดยศาลฎีกาถือว่ามีกฎหมายห้ามมิให้รับฟัง เช่น ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ประจักษ์พยานโจทก์เบิกความแตกต่างกับคำให้การในชั้นสอบสวน แต่คำให้การในชั้นสอบสวนไม่มีกฎหมายห้ามมิให้รับฟังประกอบเป็นการพิจารณาของศาล เมื่อพิจารณาบาดแผลของผู้ตายที่แสดงให้ทราบถึงวิถีกระสุนที่ตรงจากข้างหน้าไปข้างหลังประกอบกับคำให้การในชั้นสอบสวนของประจักษ์พยานโจทก์แล้ว เชื่อได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่า เมื่อจำเลยกับผู้ตายโต้เถียงกันแล้ว จำเลยชักปืนออกมายิงจ่อตรงใบหน้าของผู้ตาย จำเลยย่อมมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น คำพิพากษาฎีกาที่ 3407/2530 2526 หากไม่มีพยานประกอบหรือพยานประกอบฟังไม่ได้ ลำพังคำให้การรับสารภาพของจำเลยในชั้นสอบสวน หาพอฟังลงโทษจำเลยไม่ ดังที่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า โจทก์คงมีแต่พนักงานสอบสวน ผู้สอบสวนคำให้การจำเลยมาเบิกความประกอบคำในการรับสารภาพในชั้นสอบสวนของจำเลย โดยไม่มีพยานหลักฐานอื่นมาสืบประกอบคำรับสารภาพดังกล่าว เมื่อจำเลยให้การปฏิเสธในชั้นพิจารณาและสอบสวนว่าคำรับดังกล่าวพนักงานสอบสวนได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ดังนี้พยานโจทก์ยังไม่พอให้รับฟังลงโทษจำเลยได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 3578/2526 จำเลยกับผู้เสียหายมีกลุ่มเลือดกลุ่มบี ผู้เสียหายคลอดทารกมีเลือดกลุ่มเอ ดังนี้ทารกมิได้เกิดจากจำเลยกับผู้เสียหาย คือจำเลยไม่ได้เป็นผู้ข่มขืนกระทำชำเราผู้เสียหาย แม้จำเลยจะให้การรับสารภาพในชั้นจับกุม แต่เมื่อให้การปฏิเสธในชั้นศาล คำให้การดังกล่าวเป็นเพียงพยานบอกเล่า หามีน้ำหนักให้รับฟังจำเลยกระทำผิดไม่ คำพิพากษาฎีกาที่ 3396/2528